มานะน้อยมาแล้ว Happy Birthday FC เพิ่นฝาก Happy Birthday นำว่าซั่น
ขอบคุณครับแม่ ขอบคุณนะครับ
ประยุทธ์ไลฟ์สดมื้อเช้ามานะน้อยมาแล้วฮอตมาติลูก
แม่นครับ ฮอแต่มา มาเบิ่ง อั่น สถานที่
เพิ่นฝาก Happy Birthday มานะน้อยแหน่เด้อว่าซั่นว่า
ขอบคุณครับ ขอบคุณหลายหลาย ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ไปอ่านแล้วมีแต่คอมเมนต์ดีดี แต่ก็อ่านบ่เบิดคือเก่า หลายคอมเมนต์ดี ชื่นใจเลยเนาะ ขอบคุณมาก
ชื่นใจ
ๆ เลยนะครับ
ลูกหมานๆมันหมานลูก
ครับ
มาลัยก็ให้ได้เป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านพู้นล่ะลูก
สาธุครับ
เพิ่นก็ได้อันนั้นแล้วเนาะบ้านเพิ่นก็ได้แล้วเด้เก่งให้
บ้านก็ใกล้สิเสร็จแล้ว
ใกล้เสร็จแล้วติลูก
ใกล้แล้วครับ แต่เสร็จมื้อใดจั่งสิมาบอก แต่ว่าก็ยังเหลือหลายอยู่
เอา
เก็บรายละเอียด
ไปเรื่อยๆลูกเรามีเงินเรามักเฮ็ดเราก็ต่อเติมไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยเรื่อยเรา แม่น อยากเฮ็ดหยังก็จั่งเฮ็ดไปครับ
เออ
สุขสันต์วันเกิดด้วยนะ
นานนาน ขอบคุณครับพ่อ
ขอให้เฮงๆปังๆลูก
ตั้งเวทีแล้วเร็วเนาะ
แล้วล่ะล่ะ
แล้วเหลือแต่ไฟตอนนี้
ป๊าด เร็วอีหลีว่ะ ซุมื้อนี้
ว่ายังไม่กินน้ำแม่น้ำอันในแม่น้ำโคกน้ำเค้กไหม
<laughs>
<chuckles>
วันเกิดมื้อนี้แม่นบ่ลูกมื้อนี้รึมื้อคืนนี้
แม่นครับ มื้อนี้ครับ
มื้อนี้เลยแม่นบ่
วันที่ 10ครับ 20มื้อนี้ ขอบคุณทุกคำอวยพรนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ
เพิ่นเว้าเป็นเป็นเดะเดี๋ยวนี้ก็ได้
อิหยังเกาะแม่
เดี๋ยวนี้เพิ่นเว้าเก่งเก่งเว้าเป็นพร้อม
ตาเว้าขึ้นแล้วครับ
แรกๆมาเงียบ
อืม
บ่ปาก เริ่มเก่งแล้ว
มื้อนี้
หม้องจอดรถก็กว้างเว้ยเรา
เพิ่นก็มาแต่วันพร้อมมานะ
มาท่าแม่ ห่าแม่แม่มา
อ๋อมาท่าพ่อๆแม่ๆเพิ่นสิมาติล่ะมาวันเกิดลูกชาย
แต่มื้อนี้คนก็สิหลายคือเก่าหั้นล่ะเนาะ
อืม
เรามาซุนั้นก็บักหลาย
อืม
งานอิหยังเขาเจ้าเนาะ คือใหญ่แท้
งานอิหยัง
บอลลูนอิหยังสักอย่าง
งานหยัง
ใหญ่เติบอยู่เดะ
จักงานจะหลายมือแล้วแต่วันที่เท่าไหร่
เห็นแต่ป้าย
อืม
แต่วันที่1ที่2มาพุ่น ถึงวันที่15
ครับ งานใหญ่เติบ
แต่ว่าเสียอย่างเดียวคือเป็นจ่อยลงจ่อยลง
ผมบ่
กินข้าวหลายๆนะลูก
ผมกินจนบ่อ้วน ผมก็ยังงึด
<laughs>
ผมก็งึดเจ้าของ
กินจั่งใดก็บ่อ้วน
เอาขอบคุณครับ
โอ้ย
<laughs>
บ้าเล่นๆซื้อมาให้อีหลีไปนี่
เว้าอีเล่นหยอกนะโมก็ยังเอามาให้อยู่ติ
อย่ากินแก้วนะ
<laughs> ว่าไปอีกล่ะ
น้องมานะสิมาเดี๋ยวสิเอาให้มา
บ่เป็นหยังครับผม บ่ อั่น ยังบ่
กินเย็นได้อยู่เนาะผู้เสียงแข็งเนาะ
บ่แข็งแหล้ว
<laughs>
ผมบ่ได้แข็งเดะ
มันพ่อน่ะกินหยังก็บ่ได้กินได้
ผมเสียงลำโพงก็คือกันเดะ
มาแซ่บตัวละ น้ำโคกฟรี
<laughs>
สปอนเซอร์
ครับสวัสดีครับพี่น้องครับกับช่องคำว่าลำเพลิน OFFiCIAL ครับพี่น้องครับวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของน้องมานะนะครับเนาะโอ้ยเอา
คือสิว่าสปอนเซอร์แม่ใหญ่ไลตัวนั้น
Happy Birthday เด้อบักหลาเด้อ มื้อนี้ได้หลายๆหน้าฮ้านหน้าเวทีก็หลายโอ้
ขอบคุณครับ ขอบคุณความรักความแพงครับ
คนฮักเพิ่นหลายเด้ FC เพิ่นหลาย
FC เพิ่นหลายพ่อๆแม่ๆหลายตั่วมานะน้อย
แม่ฮักเพิ่นหลาย
เพิ่นอยู่เป็น เลาอยู่เป็นเลาบ่อันนี้ผู้ใดดอกเลา
เออ
บาดข้อจัด
ผู้อื่นเป็นจั่งใดก็ผมก็อยู่จั่งซี้แหล้วผมบ่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนให้ผู้ใด
อืม อืม
ผู้อื่น
บ่เว้าบ่ปากหยังดอก
ผู้อื่นก็อย่ามาสร้างความเดือดร้อนให้ผมเถาะ ผมก็อยู่ม่อแม่ผมแหม
อืม แม่นลูก
เนาะ
อืม แม่นอยู่
แต่เราก็มาเฮ็ดอยู่ตรงนี้เราก็มีความสุขเนาะ มันเป็น
เราก็สิว่าเราก็เป็นเด็กน้อยเนาะลูก
สิ่งที่เรามัก
เด็กน้อยก็คือเด็กน้อยล่ะ
แม่นครับ อันใดผิดอันใดถูกก็จั่งบอกกัน
ก็คือว่า อืม
มันก็เป็นเด็กน้อยคือกันนั่นแหละมัน40 ปีที่แล้วเนี่ย
เด้อ
โอ๊ย
กินแล้วก็เยี่ยมอี
เด็กน้อยพะนะ
เอาข้อยเคยเป็นเด็กน้อยเด้
เด้อ
เชื่อบ่
โอ๊ย เฒ่าเจ้าเคยเป็นเด็กน้อยบ่
<laughs>
เราเคยเป็นเด็กน้อยมาก่อนเด้เฮ้ย
<laughs>
เชื่อบ่
ลืมแล้ว ลืมแล้ว
อา
มันผ่านมานาน
เอออันนี้แก้ผ้าต้นน้ำต่ำๆยังจำได้อยู่แหม
เด้อ
<laughs>
เออ
เดี๋ยวนี้ได้จักปีแล้ว
มึน มึนก็เท่านั้นแหละเนี่ย ซุมผู้แสกผู้สาวก็อาบน้ำตีโพงมุดดีๆกับเพิ่นนี่ละ
เด้อ
เออ
อือ
อาบน้ำห้วยน้ำคลองมาเนี่ยตะกี้
เขาลงอาบ น้ำห้วยน้ำคลองเออ มุดเนี่ย
พ่อๆแม่ๆสิได้หยังมาวันเกิดน้อน้อ
ปิงบ่มีดอกปานใดแต่ตอนมีหน่อย
โอ๊ยมาหาผมก็ดีใจแล้วล่ะ
วันเกิดมานะน้อยนี่น้อ
แม่แม่บางคนน่ะ โอ๊ย อั่น บ่มีแนวมาให้ลูกนี่ บางคนเพิ่นบ่กล้ามาหาเดะ แต่ว่าเขามาหาผมได้เลยเด้อครับเด้อ
เออ
โดยเฉพาะตอน อั่น ตอนเต้ยลาก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าตอนทำการแสดงผมอาจจะได้เต้นนำ อาจจะเทกแคร์บ่ทั่วถึงปานใด
อืม
เราก็
ก็มาหาหลังเวทีได้เนาะลูกเนาะ
แม่นครับเลิกงานจั่งซี้หรือว่าหน้าเวทีอยากเข้ามาจับมือจับได้
มาเล่นนำได้ เออ
ถ่ายรูปได้นะครับ
เออ มีข้าวปุ้นบ่น้อ
มื้อนี้บ่แม่
<laughs>
เดี๋ยวมีหยังนี่ อยู่ใกล้กันอยู่แท้มาหาสู่มากินอยู่
เอาไสเต็นท์มานะอยู่ไสลูกไทย
นี่เด้อยู่หลังรถ อั่น แม่นี่
อยู่ไทยนี่บ่
แม่น ท้ายรถนี่แหละ
อ๋อ อยู่ตีกลางให้นี่ติ
อยากจะชวน แม่น
คันมีข้าวปุ้นก็สิไปซีมนำอยู่ดอกจักสองถ้วยผู้ละถ้วยกับพ่อยุทธพ่อมอดหมู่นั่นล่ะวะ
ได้ครับ ได้ครับ เดี๋ยวได้หยังกินแล้วจะเอามาสู่
<laughs> อยู่เต็นท์ได้บ่ล่ะล่ะ
เอา
มันแดดบ่ล่ะ
ผมยังบ่ได้ไปเบิ่งอยู่ว่าสิไปจัดของไป
แต่ว่าก็สิร่มแล้วล่ะแม่ว่า
ผมแล้ว
อืม
น่าจะบังเวทีบังรถ
เดี๋ยวไปเบิ่งก่อนจักคราว
ไปล่ะไปไป
เบิ่งก่อนจัก
เออ
น้องมานะอันอ้าวไปไสแล้ว
โอ้ยแน่ ซับซื่อว่าตลกเนาะพี่น้อง
อ้าวอวยมาบัดนี้เสียแล้วบัดนี้ อายซ้ำโอ้ยเนาะ ไปใส่บุย่างไปแล้ว
ใส่เสื้อแหน่
นั่นนะไปแล้วเหลือแต่อดทน
แม่นบ่
เหลือแต่อดทน
ใส่เสื้อแหน่ อดทน ใส่เสื้อดีๆแหน่
อันนี้น้องมานะอันนี้น้องมันเพี้ยน
<laughs>
เออ
นั่นน้องขยัน
จักแม่นอิหยังจักว่าบ่ฮอดจักเฮ็ดหยังรถจักว่าดีบ่ร้างซ่อมอยู่หมดมื้อหมดค่ำ
ซ่อมตั่ว มันคือมันคาใจ มันเป็นรถเก่า เราต้องบอกว่า พยายามทำให้มันดีกว่าเดิมแหม
โทรศัพท์ข่อยมัวหรือว่ามันถูกแดดวะ
กระจกมันเลื่อนขึ้นบ่ได้ เราก็เฮ็ดก็ซ่อมมัน มันก็เลื่อนขึ้นได้เดะบัดนี้ มันก็คุ้มค่าเมื่อยอยู่เดะ
มันเป็นที่แสงบ่ เป็นที่แสงบ่
รูปอีหล่าติดอยู่ข้างรถ
แม่นแล้วบัดนี้ถ่ายไปหาลูกอีหลาแล้ว
เออ ถ่ายตั่ว
มีแนวถ่ายก็ถ่าย
นิกร อยากให้คนเบิ่งหลายหลายบ่
เฮ็ดจั่งใด
อืม
ถ่ายรูปอีหล่า อีหลีนี่มัน
<laughs>
ถ่ายแล้วก็สิถ่ายอีก
ถ่ายอยู่ นี่แหละมันถ่ายอยู่
ไปแม่เฒ่าไปถ่ายนำ
เอาซั่นไปถ่ายเจ้าไปถ่ายนำไป เหมือนแนวเฮ็ดอีหลีเนาะ
แม่นอีหลีติอ้าย
โอ้ยแม่น
เบิ่งให้แหน่เด้อสาธุ
ลูกสาวบ่ทันมาเราก็ถ่ายรูปนี่ล่ะเนาะ
นี่แหละ
บ่แต่กี้เนาะ
แต่ว่าอั่น
บ่
รูปเอามาถ่ายแต่ตั้งถ่ายรูปแต่กี้เนาะแม่ยายติ่งไปถ่ายแสนแตกอะเนาะ
อืม อืม
บ่ว่าแล้ว
เพิ่นเฮ็ดรูป
ห่าลางเทื่อ
เพิ่นเฮ็ดรูปอุ๋งอิ๋งมาไว้ก็ได้มาตั้งไว้ข้างฟ้าดีล่ะมาฮอดตะเวนเด้อว่านะ
คันเว้าไปก็ขนลุกเนาะ
อีหล่าคือมาฮอดตะเวนแท้จั่งมายืนตากแดดบัดนี้
แม่นบ่ ห่าลางเทื่อมาถ่ายจั่งซี้เนาะ
เออ
เกิดแสนแตกบัดนี้เนาะ
แม่นฉันเคยถ่ายเด้อีหล่าคือมาตะเวนแท้
ฮ้วยก็ ไปไสก็สิมาถ่ายอยู่ซี้เดะนี่แสนแตก
มายืนตากแดดมายืนตากแดดกับมีไรแต่กี้ถ่ายแต่กี้เนาะ
เอาพี่น้องให้แสนแตกเบิ่งดู ให้ถ่ายรูปอุ๋งอิ๋งอยู่ข้างรถนี่เอา
หลักหมื่นก็เอาดอก
เออ โอ้นี่เด้เจ้าของแสนอยู่นี่
เจ้าของแสนเจ้าของแสนนอนอยู่นี่ติ
เจ้าของแสนอยู่นี่ อันนี้เจ้าของร้อยดอกทั้ง
หลักหมื่นก็เอาดอก
เออรถผู้ใดน่ะ
รถผู้ใด
รถมานะ
รถมานะน้อยรถมานะน้อยตัวนี้เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้า
มาไปอาบน้ำบ่อาบ
หึ
อาบอยู่
อาบแล้วเนาะนี่
จะไปอาบน้ำที่ไหนกันเนาะวันนี้เนาะ
เบิ่งดีดอก <laughs>
มีที่อาบอยู่
เนี่ยกระตาหมากบ่แล้วจักเที่ย
แม่ก็ได้ไปหาย่างตลาด
ดาราดังหน้าจอมีแต่ผู้มาสัม
หมู่ก็สิมาหาอีกอยู่เด้ว่าสิซื้อเนื้อมาโอ้อย่าซื้อมาต่อมันกินบูดแล้ว
ไปซื้อมาโลด
หาไก่บ้านมาต้มแน่เลยว่าเขาเลยว่า
ซื้อมาโลดสิกินซอยดอก
สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้
ไอ้นั่นน่ะไอ้ บุญเย็นบุญเย็นนั่น
สำบายดีพี่
วันไหน
ตลกจินตหรา
น้อง